ลักษณะหัวเพิ่นมันสิหลายอย่างเด้อพี่น้องนี่
หลาย
นี่ลักษณะอันอยู่ใต้โค่นใหม่ที่เพิ่นขึ้นโค่นนี่แม่นเบิดล่ะนี่
อ้อมเบิดเลยจ้ะ
อืมอ้อมเงาใหม่แม่นเบิดข้างล่างที่เป็นหัวมันเป็นหัวเพิ่มทั้งนั้นพี่น้องนี่ เต็มอยู่นี่นี่ เป็นสามสี่ถุงปุ๋ยผลถ้าขุดได้ อ่ะสวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศละพี่น้อง พอกันกับคนส่องป่ากับยายเกดคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ทักทายกันเสาร์วันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลี่ยนแนวหาอยู่หากินพี่น้องมื้อนี้แม่นยายเกดเฮ็ดหยังเนาะไปเบิ่งก่อนพี่น้องมาลุ้นเส้นทางการเดินทางนำกันพี่น้องมื้อนี้ มาลุ้นกับยายเกดว่ายายเกดเฮ็ดหยังมื้อนี้
สวัสดีค่ะพาพี่พาน้องมาหาขุดมันจ้า
มันหยังยายเกด
มันเพิ่มมึงแน่น้ำมันนี่
เป็นหัวเพิ่มเนาะ
แม่นจ้า
หัวเพิ่มหรือว่ามันเพิ่มที่ เอฟ ซี พี่น้องสอบถามมาหลายๆล่ะพี่น้อง เมื่อนี้มีโอกาสก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้องรับชม เป็นการหาขุดหัวเพิ่มมันเพิ่มพี่น้อง เดี๋ยวคนส่องป่าสิให้เบิ่งลักษณะของเครือ ของเครือของเถามันเพิ่มของใบมันเพิ่มพี่น้องนี่ลักษณะของใบเพิ่นพี่น้อง อาจสิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องใบเพิ่นเริ่มอันนี้
เจ้าจะเข้าไปเรื่อยๆ
โดนแล้วเมื่อกี้นี่นี่ใบเพิ่นพี่น้องนี่ นี่ลักษณะใบของมันเพิ่มลักษณะเครือเพิ่นก็สิเป็นหนามเด้อพี่น้องนี่ นี่ นี่เครือเพิ่น แมนเบิดเอารถพี่น้องนี่บริเวณนี่แมนเบิดยางบ่ได้เลยแถวนี่
ขี้บ่ได้
นี่เครือเพิ่นเต็มอยู่นี่ตามพื้นดินนี่มีแต่หนามพี่น้อง การขุดมันเพิ่มต้องชำนาญนำเด้อพี่น้องถ้าบ่ชำนาญยาง
มึงตีเลย
ยางบ่ระวังนี่ รองเท้าบูทบ่อยู่เนาะ
บ่อยู่จ้ะ
ทะลุเบิ่งน้ำเพิ่นสิโผล่ขึ้นตามดินพี่น้องนี่จับเบิ่งยายเกดปานน้ำเหม็น โพด โพดจังเด้อพี่น้องความแหลมคมของน้ำนี่
พี่แม่นเบิดที่สากหลากมีแต่น้ำ
อืมความแหลมคมของน้ำเพิ่น ตามพื้นดินนี่บริเวณเหงาเพิ่นลงนี่แม่นเบิดพี่น้องนี่
พี่ พี่เบิ่งที่เลย
เอาให้ให้พี่น้องเบิ่งคักๆอืมพูดสากลากอยู่แม่นเบิด
ตำน้ำบักจับปุ่นแล้ว เป็นเห็ดบัวใกล้อยู่สากหลากแล้วนี่
อืม ฮะเป็นอีกรูปแบบหากินบ้านเฮาพี่น้อง นี่ลักษณะเครือเพิ่นล่ะนี่ เอฟ ซี พี่น้องท่านใดบ่เคยเห็นเครือมันเพิ่ม หรือว่าหัวเพิ่มกะ อ่ะเบิ่งเอาเดี๋ยวคนส่องป่าสิ ให้เบิ่งชัดๆอ่ะนี่ลักษณะเครือเพิ่น แต่ตอนนี้ยายเขตขุดหอนหัวแหละเนาะ
หอดเลยจ้า
นี่หัวเพิ่นพี่น้อง อุ้ยหัวบักใหญ่ตัวนั้น
หัวใหญ่ยังวะ
พูน
นี่ขวนเพิ่น
การขุดต้องขุดจังไดโซนทั้งลุมเนาะ
โซนทั้งลมโซนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะ
อืมโซนเข้าไปเรื่อยๆโซนเข้าไปข้างในพุ่นละพี่น้อง แต่ว่าพยายามบ่ขุด หากเพิ่นให้ขาดเนาะ
แม่นจ้ะกระซับ
เฮา อืม
นี่ซับตะขวด
เฮาสิขุดแต่ด้านอีกด้านหนึ่งพี่น้องนี่
นี่เด้อสิซับขวดนี่ขวนเพิ่น
อืม เนี่ยคือสิคือเป็นจังซั่น
นี่เด้
บ่แม่นขวนได้บางหันมันสิเป็นอีกหัวหนึ่ง
แม่นบ่
อืม
แม่น
อืมลักษณะหัวเพิ่น มันสิหลายอย่างเด้อพี่น้องนี่
หลาย
นี่ลักษณะอันอยู่ใต้โค่นใหม่ที่เพิ่นขึ้นโค่นนี่แม่นเบิดล่ะนี่
อ้อมเบิดเลยจ้ะ
อืมอ้อมเงาใหม่แม่นเบิดข้างล่างที่เป็นหัวมันเป็นหัวเพิ่มทั้งนั้นพี่น้องนี่ เต็มอยู่นี่นี่ เป็นสามสี่ถุงปุ๋ยผลถ้าขุดได้แต่มื้อนี้ก็สิขุดเอานิดหน่อยเนาะ
จ้า
ก็ไปเฮ็ดของหวานนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดของหวานไปหนึ่งกิน เป็นอีกหนึ่งวิถีอีสานบ้านเฮา
นี่ ขวนมันดีๆนะ
ควรเพิ่นบ่
แม่นรอบรอบหัวเพิ่นนี่ก็สิมีน้ำเด้อจ้ะนี่
อืม อ้อมหัวเพิ่นนี่ที่เป็นเต็มไปด้วยน้ำน้ำคือน้ำหมักจับนี่พี่น้อง
แม่นจ้ะ ซับเลยเนาะ
อืมซับเลย ต้องต้องโซนลงลุมอีก
เดี๋ยว เติมลงรุมอีกจ้ะ
อืมเพิ่นที่หัวยาวอืมส่วนสนทั้งปนก็เป็นหนองนง เมื่อขุดมันเพิ่มคือกันละฟังนั่นก็ได้ ย่างก็ต้องระวังเด้อพี่น้อง ย่างบ่ระวังนี่ปุ้ย ถอดรองเท้าขึ้นบ่ได้พุ่นล่ะ มีปีหนึ่งยายเกดเห็นเห็ดปวกเข้าไป
เข้าไปได้
อืมเข้าไปได้เก็บเห็ดปวกแล้วออกมาบ่ได้
<laughs>
นั่นว่าแม่นโดนหัวเพิ่นอีกบ่
บ่หากไหม
หากไม่ อ๋อสมัยแต่พอแต่แม่แต่โบราณเพิ่นขุดหัวเพิ่มมันเพิ่มเพิ่นขุดไปหนึ่งกินแท่นเขาได้แต่ก่อน
แม่นบ่
แม่น
ข่อยกำลังมาหูอยู่นี่ละ บ้านข่อยบ่มี
เพราะว่าคนแต่ก่อนเพิ่นอุ้ยหัวแม่
<laughs>
มึงเนี่ยพี่น้อง สามโลผลหัวนี่ มือ
ก็ต้องเอาดินออกเบิดเนาะ
เดี๋ยวแรงนี่สิให้ยายเกดเฮ็ดเมนูให้ยายเกดให้น้องลงเพิ่นเฮ็ดเมนูให้กินมื้อแรงนี่
ของหวานเนาะ
เฮ็ดให้ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ หนึ่งจิ้มน้ำตาลก็แซ่บเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ สึกแผลหน่อยหนึ่ง
อืมแพ้นิดนึง
บ่เป็นหยัง
อุ้ยเนาะหัวตัดสะอ่อนแน่
พอดีแสบติเลย
อืม โอ้
จ้ะ
เอามันไปหัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ก็สิบ่เอาหลายพี่น้องมื้อนี้เอาไปพ่อกินก่อน
แม่นจ้ะ
อุ้ยเนาะตะ สะอ่อนแน่ นี่ข้างล่างนี่แม่นเบิดแล้วพี่น้องนี่
แม่นเบิดขันเขาโซนไปเองสิ
อืมเจ็บแล้วได้เดียวนี่ ปวดตึบๆเลย
ไม่บ่ว่าแล้ว
ยางวาสิทายเครือให้พี่น้องรับชมเมื่อกี้นี่เหยียบเขาเต็มๆเลยพี่น้องนี่แถวนี่
เต็มคาราเบลเลยบ่
อืมปวดโหลดเอาเขาขาขาเกเกตทางนี้สิเป็นแห้งใจให้เฮ้อ
อย่าห้องแห้งเลยเด้อ
เหยียบ เหยียบน้ำมันบ่ทางนั้น อุ้ยใบใหญ่แห้งฟังทางปน อืมพี่น้องเพิ่นขึ้นตามต้นใหม่มีแต่เครือมันเพิ่มแล้วนะ นี่เรื่องนี่แมนเบิดเลยนี่ ผุนแนมไปไกลๆผุนก็แมนผุนเขียวๆผุน เบิ่งยายเกดซับน้ำเพิ่นออก
อืมมันจะน้ำ
คอคอเบิ่งน้ำยายเกดเอามาเบิ่งเบิ่ง <coughs> เบิ่งเนี่ยจับกระวังได้พี่น้องคมคมน้ำบนปูน
เบิดไล่ เบิดไล่น้อยเจ้าคอยจับน้ำ
เอาให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
เอฟซี พี่น้องบางท่านเพิ่นก็บ่เคยเห็น มันเป็นจังได๋หัวเพิ่มแต่ว่าเขาเจ้าเคยกินอยู่แต่บ่เคยเห็นเครือบ่เคยเห็นน้ำเพิ่น
อืม นี่จะน้ำสิ
อืม
ตั้งหากใหม่
อืมอืมตัวนั้นหัวเก่าเพิ่นเนาะ
เออ พี่
จิ้มกระวัง หัวเก่าเพิ่นข้างๆหัวเก่าสิมีหัวใหม่ล่ะพี่น้อง
เก่าบ่เก่าธรรมดาได้เก่ามีหนาม
น้ำเพิ่นบ่พูง่ายเลย
แม่น
แน
ว้าย่ เสียดายเด้
เสียดายเด้บาดนี้หัวยางงาม
ว่าได้อยู่ดอกเอาไปกิน
เอาไปหนึ่ง
อืม
ประเภทขนมหวาน
เดี๋ยวมื้อแรงให้พี่เนาะโอ้ยมัน มันอันนี้เหรอเด่น มันขาวดีแห้ง
หัวหน่อยๆมันผมเอาไปขยายพันธุ์เต็มสวนอยู่ตอนนี้
พยายามหาเห็ดปวกบ่ได้ดอกเนาะ
อืม รอฟังหวยขยายพันธุ์มันเพิ่ม เป็นมันเพิ่มไอ้มันปลาโบราณพี่น้องต่อไปมันสิบ่มีก็เลย
อนุรักษ์ไว้จ้ะ
อนุรักษ์ไว้
เอาขึ้นแล้วพี่เนาะ
หัวพอดีงามตัวละ
โอ้ยเนาะค่ะเพิ่นบ่เป็นบาทเนาะพ่อใหญ่
อืมยางงามเลยผม เพิ่นที่หวานเด้อพี่น้องมันเพิ่ม
หัวที่สองเด้อจ้ะนี่
หัวพอดีงาม
หัวพอดีเลยจ้ะ
บางคนเพิ่นเกินหัวเพิ่ม บ้านเฮาเอิ้นมันเพิ่ม กระถือทั้งสองล่ะ
โอ้ยเนาะ
อย่างสวย
นี่ละเดี๋ยวมื้อแรกสิหนึ่งจำน้ำตาลนี่มันเป็นเป็นตะไทยคลิปเด้อพ่อใหญ่เหลี่ยมโคตรมันก็เป็นเด้อพี่น้องเพิ่นเก่งแฮะ
อ้าวกิน อืม
อะน้ำนี่เหงาปัวใส่ก่อน
หัวใส่กำลังงามๆเลยยายเกด
ค่อยๆ อืม ใส่กำลังงามอยู่เลย
นี่หัวเก่าเพิ่น คันมองได้มีหัวเก่าสิมีหัวใหม่โลด
นี่จ้ะ เป้ยเนาะ
พี่น้องกำลังเห็นขางเพิ่น หัวใส่กำลังงามเลยยายเกดนี่
แมนพอดีเลย
อืมสับเปลี่ยนกันเข้าไปนี่ หลักพยายามโซนลงลุม ต้องคุดใจเย็นๆจังสิบ่ซับเพิ่น
บ่เพิ่นเพิ่นก็ตั้งเป็นหาอยู่ดอกมัน
อืมว่าแต่ไปสูนเนาะ
เพิ่นเพาะยังวะ
อืมเพิ่นปอว่าแต่ไปสูนมีรอยโหลด อืมต้องเคลียร์บางน้ำสองหัวเด้น
ตะปะนี่เนาะ
อืมตัวหน่อยเอาเดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์
เอาไปเฮ็ดพันธุ์เนาะ
เออขยายพันธุ์สวนเฮานี่พอดีขยายพันธุ์นี่ ปีปีก่อนนี่ผมเอาไปพี่น้องนี่ นี่หัวใส่ซ้ำนี่นี่
ตัวนี้กอบักใหญ่แล้ว
อืม นี่ใส่ซ้ำนี่ผมเอาไปเพาะ ประมาณสองปีตอนนี้ขืนโค่นมักใหญ่แต่ว่าบ่ทันขุด
ให้เพิ่น
อืม
คาๆก่อน
ให้เพิ่นเต็มทีก่อนค่อยสิขุดขยายพันธุ์ ต่อไปสิบ่มีพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อู้ยางงามตัวยายเกด
เฮาเฮามีทีเฮากะ
ปลูก
อืม
ปลูกตามพื้นที่ว่างๆที่เฮาเฮ็ดเกษตรอย่างอื่นบ่ได้
แม่นจ้ะ
ปลูกไว้ให้ลูกให้หลาน
เหยียบ
อืม
<laughs>
ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเหยียบน้ำ
อืม
ใส่พอดีงามเนาะ
อ่ะเอาเลยเนาะ
เอาเลย เอ้ย นี่ที่ละใส่พอดีงาม
พอดีอันหนึ่ง
อืมพอดีหนึ่ง บางคนก็มักใหญ่เด้บางคนมักหาโล หัวละสี่หาโล
รุ่นนี้ค่อยกิน
ถ้าใหญ่หลายเพิ่นก็อยากเป็นอันนั้นเนาะ
โอ้ไข่ตัวละบาทเนาะ
บ่บาทบ่มีหลองรอยอุ้ยผ่าน
จะแสบ ผ่านผ่านจ้ะ
กินสดได้บ่
บอ
ตัวนี้เพิ่นสิบ่คือมันน้ำพี่น้องต้องเฮ็ดให้สุกค่อยกินได้ถ้าเป็นมันน้ำนี่ปอกเปลือกก็กินสดได้เด้อพี่น้อง
แม่นมึงกินละไข่มันน้ำมึกจับ
น้ำเพิ่น ขุดก็ต้องระวัง ถ้าขุดบ่ระวังได้แพ้เมื่อทุกเมื่อละพี่น้องนี่
เอิญมากินเขาก่อน
มือแตกบ่โอ้ยเก็บแต่เฮ็ดหลายทีละนะ
เออ นี่
บ่เคยจับดำเสียมจักเทื่อ
โอ้มือบักงามมาจับดามเสียมพี่น้องเอ้ยพวกเหมือด
เดี๋ยวเด้อเอาใบให้ เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งอีกก่อน ยามนั้นเพิ่นสิถามอยากเบิ่งใบมันเพิ่นสิว่า เอาให้เบิ่งเป็นช่วงเป็นช็อต นี่พี่น้องลักษณะใบ แต่ว่าใบสมบูรณ์เพิ่นอีหลีพูดเพิ่นอยู่ปลายใหม่พุ่น
คนอยู่ปลายสูงแฮะ
อืม ตัวนี้แถวต่ำๆส่วนมากเพิ่นสิเห็นแต่เครือเพิ่นล่ะพี่น้องใบบ่ค่อยเห็น
เป็นไง
สะออนแต่น้ำเพิ่นนี่แล้วพี่น้องเอ้ย อ้อมหัวมีหยังมีแต่น้ำ
แต่เพิ่นก็เป็นสันของเพิ่นอยู่เนาะ
อืมเพิ่นก็มีสันของเพิ่นอยู่ เพิ่นสิอยู่สันเลาะดินนี่ล่ะหลายแห่ง
สัน สันเถอะ
สันเทิงนี่หลายอืมเมื่อกี้ผมเหยียบพี่น้อง
พูน
อุ้ยพอเหยียบปูดโหลด แม่นเบิดเอาโหลดพูน
แม่นเบิดติล่ะ
เพิ่นสิเป็นน้ำสีดำแนมบ่ค่อยเห็นพี่น้อง
มันมันขึ้นปลายน้อยเดียว
อืมปลายเพิ่นสิโผล่กันไปนิดหนึ่ง อืมผมย่างก็ไปทายใบวังหันน่ะเหยียบปูดโหลด มาขุดมันเพิ่มต้องมีรองเท้าพื้นเล็กเนาะ
แม่น
โอ้ยมันคือขาวดีแท้
ขาวจั๊วะเลย
ขาวจั่วเลย
อยู่อะไรก็ขอสิคอย
ให้คนน้ำเนเด้อ
สู้บ่ได้เด้ <laughs> มองมองเพิ่นกลเจอหินแห่ที่นั่น
เอาเอาซับเลยเนาะ
แม่น
อืมถ้าเจอติงซับเลย
แม่นติงบ่ล่ะ
บ่ฮู้
<laughs> จับซื้อซื้อคืออันบ่ล่ะ
เจอ
ค่อยๆค่อยๆใจเย็น อยากได้สวยๆ
ว่าจะเอามาขุดสวยๆคือคนขุดนี่แหละ
อืม มันสวยแน่
สวยไปเบิด
ไม่เห็นสวยจากเถื่อมีแต่ตี
แมน
แมนนี่เนาะ
หา
บ่แมน
ตีสี่
คนละอัน
คนละอัน
คนละอันซับอีก
โอ้ตัวนี้เอาไปปลูก
หัวหน่อยเพิ่นตัวนี้อืม
เออ
ปลูกได้
ใส่หน่อยเอาไปปลูก
เอาไปปลูก ต้มกระแซบเหรอ
เอาคอยเอา รุ่นปันวันที่สิบหกยามบ่ายเนาะ
โอ้เอาภาพคนนี้งามแฮง
นั่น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 ออกมาแล้ว รุ่นรุ่น
ดู
นั่นยางสวย
มีตำหนิเลย
เฮ้ย
พอดีเลยเนาะ
ใส่งามๆเลยโอ้
พอดี สามสามหัวโลเนาะ
อืมสามสองหัวโล
เออ
สองหัวสามหัวโลเนาะ
สาม แมนจ้ะ คนงามขุดมันก็แนวนี้ตัวพี่น้อง
ฮะ เอองาม เฮ้ยมันแห้งพ่อเป็นตาผ้ามาคุดถูกเหมืออยู่แนวนี่ จักหัวพอวะนี่
สองหัวสอนกันเลย
เอ้ย เลิกนอกหัวนี่
แมนจ้ะนี่ควรเพิ่นอยู่นี่นี่
อืม
พอมันสิเลิกอีกหัวหนึ่งอยู่ใน
ก็บอกบอกว่ามาคุดมันละผ้าหาเก็บเฮ็ดอยู่จนว่า มึงแน่ผลโอ้ยมีแต่หัวงามๆพี่น้อง
งามยังวะ
ค่อยๆงัดลุ่มงัดขางเออ อืม ค่อยๆรุ่นรุ่น
โอ้ยท่านก็ถือหัว
นั่นทางนั้นก็หัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆ
โอ้ยจังไหน
อืมคุณละโซนลุ่ม
มันสุดเหรอได้ลุม
โซน โซนโซนหามุมแล้วก็คอยงัด
นั่น
นั่น
ปือ
นั่น
ปู
ขากแห้งเนาะ ใส่งามๆเลยพี่น้องปุ่น
ปู โลกลัวเนาะ
อืมโลกัว
ปุ่นอีก
อุ้ยตัวนั้นซับเนาะ
จ้า
แต่เป็นหัวบ่ใหญ่ดอกตัวซับนั่น
แมน
แต่ก็สิเอาอยู่เอาไปปลูกสวนเอา
นั่นปุ่น
นั่น หัวนี่ก็ยาวคือกันตัวนี้
เงา
ดีเนาะขุดมันบ่ได้ย่างเนาะ
แมนจ้า หัว
ทำงานนั่งเด้อมื้อนี้
ตะกี้ บ่หูคูดเพิ่น ทุกมือนี้โอ้ย
เริ่มเก่งแล้วเนาะ
เริ่มเก่งสนามแล้วจ้ะ
อืมมันก็เป็นสันตัวละคน
น่ะน่านออกเบิดเลยพูน
นาน นาน ออกเบิด
ทั้งสอง
เบิดสุ่มเบิดสแนนเลยเนาะบาดนี้ นั่น
หลายหัวต้น
ต้องหลายหัวซ้อนกันตัวนี้ อุ้ยหัวนี่ย่างงามเลยนี่
ตัวนี้บ่มีบาดแผลเด้อจ้ะ
บ่มีร่องรอยเลยตัวนี้บ่มีตำหนิเลยผู้
ดีเนาะคุดหูโซนเนาะ
เพิ่นสิหลายหัวเพิ่นสิบ่คือมันนกพี่น้อง
แม่นจ้ะ
มันนกมันเทียนนี่เครือหนึ่งก็มีอยู่หัวเดียวได้
แต่ว่าคันคุดมันนี่ยายเกดบ่ได้ย่องเจ้าของเด้อพี่น้อง
อืม
เก่งอยู่
เออ
<laughs>
ถ้าขุดมันเพิ่มนี่เพิ่นเหงาหนึ่งเพิ่นสิมีหลายหัวพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิเป็นติ่งไป
นี่เห็นบอกมันตกผงอืม
อืมนี่เบียดกันอยู่
พี่ต้องเอาพี่เนาะ
ค่อยๆเอา อืมนั่นละขวนอยู่ทั้งพี่
นี่เนาะ
เออนั่นละขวนนั่น นั่นมีอีกหัวหนึ่งซ่อนทางใน
โอ้ยมีอีก โอ้
อุ้ย เป็นสั้นอยู่บาทนี่
ตัวนี้หัวเก่า
หัวเก่าเพิ่นตัวนี้
บุ้ย
หัวนี่เป็นสามโลคนบ่
คืออยู่
กินสิบคนบ่เบิด
ดุย
เฮ็ดขนมหวานในหม้อบักใหญ่พุ่นล่ะพี่น้องตัวนี้
เบิดขุมหมดแล้วนี่
อืมไหนหลายๆเอาลง
วัดน้ำ
เราลงวัดทำบุญนำ ให้พวกแม่ออกแม่ตนเพิ่นเอาไป
เห็ดของหวานจ้ะ
เฮ็ดของหวาน
บ่มีผู้ใดกินเด้อนี่
ไว้หายากได้
<laughs> บ่แม่นหายากมันมีอยู่
มันมีแต่ว่าเขาบ่ขุด
คน ขุดบ่ได้
อืม
<laughs> พูนอีกเว้ย
มันเพิ่มนี่ก็แถบบ้านคนสองป่ายังหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าคนสิขุดนี่แทบสิบ่เขาบ่อยากขุด
บอกมันมันน้ำ
อืม ย่างบ่ดีกับ พันเหยียบและหักค่ากับ เป็นเรื่องแหละพี่น้อง ยังละจับจับทั้งนั้นบัด
อันนี้หัวหนึ่งเป็นบ่นี่
อืมฮะมื้อนี้บ่พาพี่พาน้องย่างเด้อพี่น้องมื้อนี้
พาพี่น้องนั่งบ่
อืมพาพี่น้องนั่งเล่นน้ำหลุมมื้อนี้ หลุมเดียวบ่ท่านไปใส่อยู่พี่น้องนี่
ฉันหัว
มีแต่หัวมันทางหลุมนั่น
แม่นจ้ะ นี่เพิ่นก็สิเป็นสันของเพิ่นเนาะ
เป็นอีกรูปแบบ การหากินขุดมันเพิ่มแล้วพี่น้องมื้อนี้
ซับเลยบ่
ควรเพิ่นบ่
โอ้มัน พี่มันหลายหัวเด้นี่หัวหนึ่งอันนี้หัวหนึ่ง
อืมหลายหัวสอน ลองเบิ่งดีๆ
พี่ต้องสุดเทิงพี่น้องเอาเลยน้อง
อืม เอาเลย
หนึ่งสอง
อู้ อู้
มันแมนบ่ล่ะ
เอาทับออกเลย นานยางงามนั่น นี่ละใส่พอดีกิน
จ้ะ
ยังพอดีได้เน่ามันเป็นลายดำเสือๆ
เนาะ
อืม เป็นน้ำดิน
เป็นน้ำดินจ้ะ
เอาทางเขามามุมนั่นบานนี่ เมื่อคุดมันเพิ่มน้องนงซับปอบ
นี่ขวนมัน
นี่เกตได้หลายได้ได้ปอบเว้ย ได้หลายแล้วได้นี่
จะเต็มตาแล้ว
ได้หลายคือกันบ่ทางนั้น
สามหัว สามหัวเต็มตา
อู้ค่อยๆยายเกต ค่อยๆ โอ้
พออีกแล้วบ่
อู้ค่อยๆค่อยๆหลุ่นปันวันที่สิบหกเด้อบัด โอ้อู้ใส่พอดีงาม มีตำหนิบ่
บ่บ่
โอ้อย่างสวยเลย
ตำนี้ที่ขวน <laughs> ทับขวน
อืม
อุ
อืม้ยางงาม
ย
คันตกผงคนแล้วกองอยู่นอกหัวนอ
แม่นจ้ะพี่เห็นบ่นี่
อืม
อันนี้ก็หัวหนึ่งเน่น
เอาเอามองเดียวนี่ก็พอแล้วล่ะพี่น้องนั่นอีกหัวหนึ่ง นั่นอีกหัวหนึ่งมันบ่สายมือ
แมนแมนจ้ะ มันค่าหักใหม่บ่
จับก้นเพิ่น จับเบิ้งก้น เออเพิ่นบ่ว่าหยังดอกเออ
<laughs>
ใส่พอดีงาม ขุดโซนตรงล่างเห็นแต่ก้นเพิ่น
ขาวๆอยู่เนาะ
อืมเป็นขาวๆอยู่พี่น้องพูนแม่นเบิดนั่น
พี่แม่นบ่ได้นี่ นี่หัวนี่สิใหญ่อยู่นี่
อุ้ย
เจ้าว่าสิบ่ข่อยเอาจังไดเอานี่ก็พอแล้ว
อืม เอานี่ก็พอยังวะ
พอได้เมื่อ
อืม
ยามได้ข่อยสิตกผม
หูตกฟองละกองอกหยวกเด้อ
เป็นกองกองอยู่
มาที่ละเอ่ยที่สอนให้ นี่นี่เอาตัวนี้ก่อนบ่ เนาะ
ทั้งผุนกับแมนเนาะ
นี่นี่แม่นเด้นี่
อืมแมน โอ้
ถือคนคน
ถูกหอนมือกล่อง
นะ
นั่น ดีเนาะโซนล่างแล้วเนาะนั่น
โอ้ยโซลางดีละเนาะ
หัวยางสวยเลย
ปีแรกข่อยขุด
อืมเป็นคุดบ่เป็นแต่ก่อน สาวใส่มูลเบิด อืมคันเดน่าน
นั่นเห็นบ่
ค่อยๆเอาอีก เพราะว่าใส่หน่อยๆที่เอาไปปลูกสวนมันเป็นหยังดอกก็สิอยากได้
เจ้าของต้มกินกระแซบ
อืม หัวหน่อยแน่แน่
โอ้ อีหยังนี่มันหัวอยู่บ่
หัวเก่าหัวเก่า
หัวเขาเนาะ
อืม
ตกใจเบิด คนหัวใหม่มันต้องต้องเหลืองเนาะ
อืม หัวเก่าบ่ยังเกิดในหัวใหม่
หัวใหม่อยู่ดอก
หัวใหม่
เพิ่นคือเป็นเส้นเลยละหัวเก่า
เมื่อคันเป็นเส้นหัวเก่า
หัวเก่า
อืม
อันนี้ห้อยใหม่ของแท้
อืมใหม่ตัวนี้ ใส่กำลังตาหัก
แต่ว่าใส่ไงว่าเอาขึ้น
อุ้ยปันหัวมันแซงเนาะเอามาเบิ่งใหม่เบิ่ง
แม่นเด้อ
เบิ่งแน่ใส่ซ้ำมันแซงเลยพี่น้องนี่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าแถบป่าบ้านผมบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องมันแซง สิมีมันเพิ่มมันเสามันเหลืองมันนกมันเทียนเนาะ
แม่นจ้ะ
มันเพิ่มหัวใหญ่เบิ่งบัดนี้เด็กหัวใหญ่นี่ก็สิพอแล้วล่ะ
อืม เดี๋ยวจะนี่เงาเพิ่น
ถือควรบ่
ค่อยว่ามันโอเคอยู่ถืออยู่
ถือเนาะเอาถือเงค่อยๆงัดบาน
ถือจ้ะ
ค่อยๆได้เพิ่นสิแตกเพิ่นสิเป็นมันที่เปาะ
ย่างสับ
อืม โอเคพยายามให้พี่น้องเบิ่งขั้นตอนการขุด การโซนการแฝะการงัด
การแสะ
เนี่ยเมื่อบานก็สิมีขั้นตอนการทำ กินให้เบิ่งอีกกับพี่น้อง ผมบอกไปซื้อดอกกูเขาเห็ดจักเขาเฮ็ดให้กินบ่ดอก พูดอุ้ย
บอกมันมวนตีเสียให้กิน
หมอมวนบ่ได้กินได้เนาะ
แม่น ครับ
อุ้ยหัวนี่
ครับผมตัว
อุ้ย หัวใหญ่แห้ง
อยากผากเลยเด้อพี่น้อง
สุดยอดเลยหัวนี่
มัน
มีแล้วสี่โลเนาะถึงบ่สามเนาะ
สามโลสามบ่หันกับสองโลอ่อนๆนะ
อืม อืม
ใส่
เอาดินออกเบิดก็อยู่สองโลนี่ล่ะ
แม่ อันนี้ก็น้ำเด้อนี่
น้ำหุ่มหัวเพิ่นน่ะเป็นน้ำเบิด
แม่นจ้ะ โอ้ยคือมาขุดได้งามคือเจ้าของคักแท้
คักเนาะ
โอ้ ขันมันนะมันหน่อยพอปันไดเด้อจ้ะขันมันเพิ่ม
อืมคันมันนกนี่เว้ยมุนอุยปุย เอ้าหัวใหญ่ออกยังทั้งในยังมีสอนอีกอยู่เนาะ
แม่นยังสอนอีกอยู่จ้ะ
เออนี่แหละสุรุนใส่พอดีเลยยายเกตนี่
อืม ว่ามันมีขวนอีกบ่
มีควรอีกบ่จักค่อยๆ หัวเพิ่นสิเต็มอยู่ข้างล่างนี่ นั่นมีสั่นอีกอีกสั่นหนึ่งค่อยๆค่อยๆมันสิแตก นั่น
อืม
ของเพิ่นลงบ่ทันสุดเนาะ
แม่นจ้ะ
สมัยโบราณเพิ่นขุดไปกินแท่นเขาเด้อพี่น้องหัวเพิ่มนี่ สมัยแต่ก่อนคนโบราณเพิ่นเขาน้ำเพิ่นบ่พอกิน
น่ะโอ้ยผม
โอ้หัวบักใหญ่ข้างใน ลูกหลายได้คนโบราณแต่กี้ เขาน้ำบ่พอกินเพิ่นก็ขุดหัวมันขุดไอ้หัวเพิ่มนี่ล่ะเลี้ยงลูก ใหญ่คือกัน
เดี๋ยวเกามีแห้งก่อน
เอาหัวสุดท้ายเด้อพี่น้องบัดนี้ ที่แรกว่าสิเศร้าตั้งแต่หัวพุ่นล่ะเห็นแล้วก็
บ่เอาบ่ได้
อืมอ่อนซ่อนพี่น้องเอา เอาอีกหัวนี่ก็สิพ่อแล้วล่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ เอาพอได้อยู่ได้กินเนาะ
อืม แจกพี่แจกน้องน้ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคอยคอย เออ นั่น เอาลากขึ้นมาบาดนี่
เออ หลากก็มันเป็นหลากดีบ่ได้เด้
โอ้ย
แม่นเบิดน้ำนี่
อุ้ย กำบ่ระวังนี่น้ำเต็มเลย
นั่นเห็นบ่
นั่นอ้อมหัวมันมีแต่น้ำ
เห็นบ่สวยๆ
นี่คือหัวเพิ่มหัวมันเพิ่มละพี่น้อง
เห็นบ่สวยๆจังสี่ก็ผิดรอบโตเด้อ
เออผิดรอบโตแล้วน้ำรอบโต
<laughs> น้ำรอบโต
อืม อุ้ยงามแม่งเนาะ
โอ้ยก็งามแล้วเนาะ
สุดยอดเลยพี่น้อง อ่ะสิได้ฝังกบเด้อพี่น้องบัดนี้พ่อก่อน
นะ
เป็นหน้าที่คนส่องปลาได้ที่ได้ฝังบัดนี้
แม่นจ้ะเอาข่อยตำตาปังซอย
แถวนี้มีหลายมันเด้อพี่น้องตัวนี้สิเป็น เป็นมันเหลืองพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นใบมันเหลือง หัวเพิ่นสิขายกับมันนกมันมันหน่อยมันเทียนล่ะพี่น้อง นี่ ตัวนี้สิเป็นมันเหลือง รสชาติของมันเหลืองนี่ก็สิคล้ายกับมันมันนกมันหน่อยแต่หัวเพิ่นสิใหญ่กว่าแล้วก็ยาวกว่า อยู่น้ำกันกับมันเพิ่ม นี่ใบใหญ่ๆนี่คือมันเหลือง นี่เทิงมันเหลืองลงมานี่ก็สิเป็นมันมันเมื่อเสือเอ้ยแม่น
แม่นบ่
มันเสามันเสา
มันเสาร์บ่
อืมตัวนี้สิเป็นมันเสาพี่น้อง
มีวันมันพฤหัสบ่
นี่มันเสาตัวนี้
มันเสาร์มันศุกร์
นี่ตัวนี้ที่เป็นมันเสาขายกันกับมันเมื่อเสือ
โอ้แม่นเนาะ
อืมขายกับเมื่อเสือดอกไอใบเพิ่นแต่หัวสิต่างกัน
หัวมันสิยาวบ่
อืมตัวนี้เพิ่นสิหัวยาว ที่อยู่น้ำกันพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็สิเป็นมันเหลืองข้างหลังเป็นมันเพิ่ม
ฝังกบหน้าที่พ่อใหญ่เหลี่ยมมัน
เออดีแห่งฟังนั่น
บางที่ละน้ำเป็นสันเป็นสันเนี่ย
นี่เป็นหนามยังไง นี่พอใจครับผลงานเนาะ
พอใจ
เงาเดียวเด้อพี่น้องนี่เงาเดียวเป็นยังเอาบเบิดเนาะ
จ้าขุดข้าวเดียว
ขุดข้าวเดียวขุดแป๊บเดียว มันสิยากแต่ขุดที่แหลกพี่น้องเพราะว่าเอาน้ำเพิ่นออก
มันต้องโซนน้ำออกก่อน
อืมโซนน้ำเพิ่นออกแล้วหลังจากนั้นก็ขุดลง ขุดลงเลิกๆก็ค่อยขุดโซนเข้าบาดนี้
แม่น
โอ้ยมานเติบอยู่พี่น้องประมาณจักโลยายเกต
ที่ประมาณสิบโลบ่จ้าจ้ะ
อยู่สิบโลเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน เป็นมันเพิ่มหัวเพิ่มมันปลาธรรมชาตินี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นสิเกิดเพิ่นสิมาเกิดตามลำห้วยลำโดม
เยอะ แม่นจ้ะ
ลำโดมแถวบ้านก็หลายเด้อพี่น้องบางพื้นที่แต่ว่าเพิ่นสิบ่มีสุดลำโดมสิมีเป็นหม่องเนาะ
เป็นหมองเป็นบอลจ้ะ
อืมมีเป็นหม่องเป็นบอนคือกัน ส่วนอยู่สวนคนสองป่าตอนนี้ก็เริ่มสิมีแหละพี่น้องเพราะว่า เอาไปขยายพันธุ์
สองสามปียังค่อยขุดนะอยู่ให้
อืมสองสามปีคอยสิขุด ก็สิขุดอยู่สิขุดขยายพันธุ์
แม่นจ้ะ
ขยุดไอ้ขุดจากเงานี่ไปใส่ไปปลูกหมองไม้ยับไปเรื่อย อะยอดได้ยอดมานเงาเดียวเอาเอาเสียวเดียวพี่น้อง
บ่ได้เอาเบิด
บ่ได้เอาเบิร์ดถ้าเอาเบิร์ดเนี่ยโอ้ยหาหกสิบโลพุ่นเอาเสียวเดียวได้ ประมาณสิบกว่าโลเนาะ
อยู่หันละจ้า
อ่ะไว้สำนีรับพี่น้องคลิปนี้เปลี่ยนแนวการหาอยู่หากินเปลี่ยนแนวจากเก็บเห็ด เพราะเห็ดตอนนี้เพิ่นก็บ่หลากหลายปานใดแต่คันไปก็พอได้อยู่เห็ดก็ได้
ได้อยู่จ้า
ก็อยากเปลี่ยนแนวให้พี่น้องรับชมแนวใหม่นำ เอฟ ซี พี่น้องสอบถามมาหลายคือบ่ขุดมันเพิ่ม เพราะว่า ปีกายได้ขุดบ่
พี่กายบ่ได้ขุดจ้ะ
ปีกายก็บ่ได้ขุด นะ ทำคลิปให้พี่น้องรับชมแหละพี่น้องขั้นตอนการขุดมันเพิ่มหัวเพิ่ม ลักษณะใบลักษณะเครือก็ตามที่คนส่องป่าเอาให้พี่น้องเบิ่งอะล่ะพี่น้อง อ่าหลังจากนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบาดนี้รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมพี่น้องสำหรับเช้านี้ไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมันเร็วเนาะขุดมันเนาะ
เมื่อยมาเร็วมักแห้งนี่เดินบ่ได้ย่างไกล
บ่ได้ย่างเลยพี่น้องอยู่หมองเดียวไม้เดียวเงาเดียวพ่อเลย
พุดพ่อชั่วโมงอยู่บ่
บ่พ่อ พุดแบบเดียวมีแต่หัวงามๆ
ใส่เป็นหัวมันแสง
อืมว่ามันมันแซงพี่น้อง แต่ว่าเป็นน้ำเงาเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
บางเงาหัวผลพี่
อุ่มปุ่ม
อืมหาหกโลก็มี
คนคนละพันเนาะ
อืม นะเดี๋ยวว่างๆก็สิให้ยายเกด ไอ้เฮ็ดวิธีเฮ็ดขนมให้พี่น้องรับชมอยู่พี่น้องตัวนี้ มันเพิ่มบวชมันเพิ่ม หรือว่าหนึ่งจิ้มน้ำตาลกระแสบคือกันละพี่น้อง
แซ่บจ้า
อ่ะก็คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้ละพี่น้อง ลุ้นน้ำกันมืออื่นว่าสิไปหาอยู่หากินแนวใด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ